สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมา present เรื่อง Muscular System ครับ วิชา SPS 111 ชีวเคมีทางการกีฬาและการออกกำลังกาย เสนออาจารย์นุชลีเสนาคำครับ
สวัสดีครับ ผมนายธณากร วิโย รหัสเลขท้าย 3 ตัว 323 มาจากสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวนิธิดาจันทา เลขท้าย 3 ตัว 109 สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกมลตันศรีโรงเรียน เลขท้าย 3 ตัว 095 จากสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
สวัสดีครับ ผมนายวรเมธเขียวชะอุ่ม รหัส 3 ตัวท้าย 124 จากสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
สวัสดีครับ
ผมนายอานนท์สาพลอย รหัส 3 ตัวท้าย 131 สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายพิชภพแก้วนาโอ เลขท้าย 3 ตัว 258 สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
สวัสดีครับ ผมนายมงคลพลประสาทสิริรหัส 3 ตัวท้าย 120 สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
สวัสดีครับ ผมนายประเสริฐศักดิ์ช้างวิเศษ รหัส 113 มาจากสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายครับ
Outline นะครับ 1. ชื่อทางเคมีและโครงสร้างทางเคมีของสาร 2. เมตาบอลิซึมของสาร 3. บทบาทของสารเกี่ยวกับการกีฬาและการออกกำลังกาย 4. วิธีการศึกษาวิจัย 5. ผลการวิจัย 6. สรุปผลการศึกษาวิจัย และ 7 ครับ การนำผลการวิจัยไปประยุกต์ใช้ ชื่อทางเคมีและโครงสร้างทางเคมีของสาร ชื่อทางเคมีของ Phosphocreatine คือ N-Phosphocreatine ครีเอทีนฟอสเฟตเป็นสารประกอบฟอสเฟตพลังงานสูงชนิดหนึ่ง ซึ่งมาจาก ATP Phosphocreatine มีมากในกล้ามเนื้อหัวใจ ไขกระดูกกล้ามเนื้อ และเนื้อเยื่อสมอง ซึ่งสามารถให้พลังงานแก่อวัยวะเหล่านี้ได้ แต่ส่วนใหญ่สำหรับการหดตัวของกล้ามเนื้อ สูตรทางเคมีคือ C4H10N3O5P ซึ่งเป็นรูปแบบการจัดเก็บชั่วคราวของกลุ่มฟอสเฟตพลังงานสูง เมื่อใช้ ATP บางส่วนสำหรับการหดตัวของกล้ามเนื้อ ADP จะถูกผลิตขึ้นในเวลานี้ ด้วยการกระทำของครีเอทีนคีเนส Phosphocreatine จะจ่าย ADP ด้วยกลุ่มฟอสเฟตอย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะคืนค่า ATP ในระดับที่สูงตามปกติ เนื่องจากปริมาณของครีเอทีนฟอสเฟตในเซลล์กล้ามเนื้อมีมากกว่า ATP ถึง 3-4 เท่า จึงสามารถเก็บฟอสเฟตได้เพียงพอสำหรับกิจกรรมระยะสั้น ในช่วงระยะเวลาการฟื้นตัวหลังกิจกรรม ครีเอทีนที่สะสมมาสามารถถูกฟอสโฟรีเลชันโดย ATP เพื่อผลิต Phosphocreatine อีกครั้ง ซึ่งเป็นปฏิกิริยาย้อนกลับที่เร่งปฏิกิริยาโดยเอนไซม์เดียวกัน การทำงานของครีเอทีนฟอสเฟตสามารถแสดงได้จากการวิ่งของมนุษย์ เมตาบอลิซึมของสาร Phosphocreatine กระบวนการฟอสโฟรีเลชันจะสังเคราะห์ ATP จาก Phosphocreatine มีลักษณะคล้ายกับ ATP คืออยู่ในกล้ามเนื้อและประกอบด้วยหมู่ฟอสเฟตเหมือนกัน เมื่อ Phosphocreatine แตกตัวจะได้ครีเอทีนกับ Pi ซึ่ง Pi ที่แตกตัวออกมานั้นจะไปรวมกับ ADP ได้เป็น ATP กระบวนการนี้จะให้พลังงานได้ประมาณ 15 วินาที เมื่อ ATP แตกตัวจะได้สารใหม่เกิดขึ้นคืออะดีโนซีนไดฟอสเฟตหรือ ADP โดย ATP จะถูกเปลี่ยนเป็น ADP ได้อย่างรวดเร็ว เมื่อร่างกายมีการเรียกใช้พลังงานที่ถูกปล่อยออกมาใน 1 โมเลกุลของ ATP จะให้พลังงานออกมาประมาณ 7-12 กิโลแคลอรี่ ซึ่งเป็นพลังงานประเภทพลังงานพร้อมใช้งาน ที่ร่างกายสามารถนำมาใช้ได้ทันที บทบาทของสาร Phosphocreatine เกี่ยวกับการกีฬาและการออกกำลังกาย ครีเอทีนมีความสำคัญต่อการเพิ่มกล้ามเนื้อ และความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เป็นอาหารเสริมที่หลายงานวิจัยรับรองว่ามีส่วนช่วยทำให้กล้ามเนื้อมีพลังงานมากขึ้น ทำให้ออกกำลังกายได้หนักและทนมากขึ้น โดยไม่มีผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้อีกด้วย หน้าที่หลักของครีเอทีนคือช่วยเพิ่มระดับ ATP ให้กับเซลล์กล้ามเนื้อ หรือเพิ่มพลังงานให้กับเซลล์ของกล้ามเนื้อ ครีเอทีนเป็นตัวนำน้ำและสารอาหารต่างๆ เข้าไปยังเซลล์กล้ามเนื้อโดยตรง ส่งผลให้กล้ามเนื้อมีการฟื้นฟูที่รวดเร็วในระหว่างการพักเซต ช่วยเพิ่มความแข็งแรงยกได้หนักขึ้น เพื่อการพัฒนาของกล้ามเนื้อ ลดการสลายตัวของกล้ามเนื้อ และมีส่วนช่วยป้องกันโรคที่เกี่ยวกับเซลล์ประสาท เพราะครีเอทีนช่วยเพิ่มการกักตุนของ Phosphocreatine ในสมองจึงช่วยพัฒนาการทำงานของสมอง และป้องกันโรคระบบประสาท ศึกษาวิจัยจำนวน 2 เรื่อง วิจัยที่ 1 ผลของการใช้รูปแบบการฟื้นตัวที่แตกต่างกันที่มีต่อแลคเตตแอซิด อัตราการเต้นของหัวใจ และสมรรถภาพเชิงแอนนาแอโรบิกในนักกีฬาฟุตบอลอาชีพ Effect of Different Recovery Technique on Blood Lactate, Heart Rate and Anaerobic Performance in Professional Football Player กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัย นักกีฬาฟุตบอลอาชีพสโมสรชลบุรี FC อายุ 20 ปี จำนวน 9 คน ชนิดกีฬาและวิธีการออกกำลังกาย ทำการทดสอบวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดแบบซ้ำ และตามด้วยรูปแบบการฟื้นตัวทั้ง 4 รูปแบบ คือ รูปแบบ A การฟื้นตัวแบบมีกิจกรรมการเคลื่อนไหวที่ระดับความหนัก 30-40% ของอัตราการเต้นหัวใจสูงสุด 10 นาที ร่วมกับการแช่น้ำเย็นอุณหภูมิที่ 11-15 องศาเซลเซียส 10 นาที รูปแบบ B การฟื้นตัวของการมีกิจกรรมการเคลื่อนไหวที่ระดับความหนัก 50-60% ของอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุด 10 นาที ร่วมกับการแช่น้ำเย็นอุณหภูมิที่ 11-15 องศาเซลเซียส 10 นาที รูปแบบ C การแช่น้ำเย็นอุณหภูมิที่ 11-15 องศาเซลเซียส 20 นาที และรูปแบบ D วิธีการยืดเหยียดแบบปกติของทีม การวัดระดับสาร การวัดปริมาณค่าแลคเตตแอซิดที่ได้จากการเจาะเลือดบริเวณหู วิจัยที่ 2 การพัฒนารูปแบบการทดสอบความเร็วสูงสุดแบบซ้ำเชิงแอนาแอโรบิกสำหรับนักกีฬาฟุตซอล Development of Repeated Split Anaerobic Test for Futsal กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัย นักกีฬาฟุตซอลชาย มหาวิทยาลัยพะเยา จำนวน 30 คน ชนิดกีฬาและวิธีการออกกำลังกาย นำแบบทดสอบที่พัฒนาขึ้น 10 รูปแบบ พัฒนา Running Based and Anaerobic Sprint ด้วยวิธีการหลากหลายวิธี โดยรูปแบบการวิ่ง 15 เมตร 12 เที่ยว พักระหว่างเที่ยว 10 วินาที การวัดระดับสาร การวัดค่าความเหนื่อยล้า และอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุด ผลการวิจัย 2 เรื่อง ผลการวิจัยที่ 1 ผลการทดลองที่ได้จากงานวิจัยนี้สรุปได้ว่ากลยุทธ์ของการฟื้นสภาพแบบมีกิจกรรมที่ระดับความหนักที่เหมาะสมคือที่ 50-60% ของอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุด ร่วมกับการแช่น้ำเย็นที่อุณหภูมิประมาณ 11-15 องศาเซลเซียส มีความเหมาะสมมากที่สุดสำหรับการฟื้นสภาพของนักกีฬาฟุตบอลอาชีพ ทั้งในช่วงการฝึกซ้อมและภายหลังสิ้นสุดการแข่งขัน ผลการวิจัยที่ 2 แบบทดสอบความเร็วสูงสุดแบบซ้ำเชิงแอโรบิกสำหรับนักกีฬาฟุตซอลที่ผู้วิจัยพัฒนาขึ้นทั้ง 10 รูปแบบ มีความเชื่อถือได้ โดยมีค่าปฏิสัมพันธ์อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.01 ซึ่งรูปแบบการทดสอบที่ 6 มีค่าปฏิสัมพันธ์สูงที่สุด คือ พลังสูงสุดเชิงแอโรบิกเท่ากับ 0.915 ความสามารถในการยืนระยะเชิงแอโรบิกเท่ากับ 0.910 และค่าดัชนีความล้าเท่ากับ 0.861 ตามลำดับ สรุปผลการศึกษาวิจัย 2 เรื่อง จากการศึกษาวิจัยทั้งสองเรื่องพบว่า Phosphocreatine มีความสำคัญต่อกล้ามเนื้อ ทำให้กล้ามเนื้อมีพลังงานมากขึ้น และทำให้ทนต่อความหนักในการออกกำลังกายได้มากขึ้น กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ